สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ อยู่ที่โดมสาวน้อย อากาศคือเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เบิ่งมีหยังกินแหน่นี่พี่น้อง แม่ม คือมาโพดมาโพแท้บัดนี้ ชาไข่มุก จักแก้ว ป๊าด คือมาหลายคักหลายแหน่ ป๊าด สิให้กินเป็นอาทิตย์พู้น ขอบคุณแฟนคลับเด้อครับ ที่เหมาชาไข่มุกมาเลี้ยง สามสิบแก้ว เห็นแม่บ้านเพิ่นบอก มาหลายคักแหน่แท้บัดนี้ ป๊าด เดี๋ยวสิไปเอิ้นไอ้ช้างออกมาเบิ่งครับ ไปมาเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวอีหยัง
มาเบิ่ง
เดี๋ยวปิดประตูให้แล้วก่อน
เร็วๆ ด่วนเลย
เออจะเข้าอีกแต่นี้
เอ้าเว้ย มาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิ่งหยัง
มาเบิ่ง
เบิ่งหยัง
นี่
อิหยัง
นี่ในกระติกนี่ เบิ่ง
เอ้ยเฮ้ยแสดงว่าเขาเอามาให้เราบ่
เอามาให้เจ้าติ
บ่รู้แล้ว <laughs> เอ้า
จักแก้ว
ฮะ
จักแก้ว กินเป็นอาทิตย์พู้นเดะนั่น
โอ้หลายโพ
<laughs>
ดโอ้ยมันคือโพดโพแท้ผู้ใดสั่งมาให้อีก
แฟนคลับ
แม่นบ่
สามสิบแก้ว
สามสิบแก้วโอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมสำหรับทุกทุกคนนะครับหรือว่าอ่าผู้ที่เพิ่นสั่งมานะครับสั่งมาให้ดื่มสั่งมาให้ทานขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปสั่งชาไข่มุกจากร้านสาวชาไข่มุกแน่นอนเลย
แม่น
แม่นบ่เบ้ยคือจั่งรู้ใจนี่เนาะมันจังมันจังมันจัง
แต่ว่าคือบ่เห็นตอนเขาเอามาส่ง
นั่นแหล้ว
โอ้ย เสียดายแท้
โอ้พลาดแท้
พลาดเลย
อืม สั่งมาเซอร์ไพรส์ผู้ใดเนาะหรือเซอร์ไพรส์คนเลี้ยงช้างบ่
เห็นบ่สามสิบแก้วพุ่นเด้
สามสิบแก้วแม่ครับพี่น้องเบ้ย
เอาบ่กินจักแก้วติ
เฮ็ดจั่งใดสิกินเหลือ เขาบอกว่ากินได้บ่
กินได้
กินได้ใช่ไหม
คุยบอกแล้ว
คุยบ่แล้ว
แม่นแม่บ้านบอกแล้วว่า เดี๋ยวมากินทำไมใช่มุกสามสิบแก้วนะข่อยก็บ่เชื่อเดะทีแรก
อืม เดี๋ยวไปถามข้างในก่อนบ่แน่ใจ
แม่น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 
บ่แน่ใจ
ป๊าด มาหลายโพดหลายโพด
ป๊าดมันโหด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 
ไปกันครับ มาแล้วครับเบื้องหลัง อันนี้แนวกิน การถ่าย เอ็ม วี ของบอสโจครับอยู่ข้างใน สตูดิโอ รอติดตามครับ มาแล้วครับ
ว่าแล้วพี่ช้างก็อยู่ข้างบน
ข้าวมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบบาท
ฮะ
<laughs> ห่อละยี่สิบบาทครับ
สามห่อเลยฮะนั่นน่ะ
<laughs> อันนี้คือห้องแต่งตัวครับ ป๊าดกินเป็นตาแซ่บ ได้หยังกินน้อ
ข้าวผัดกะเพราครับผม
ว่ามันสิตอบ
สวัสดีครับมา
ว่ามันสิตอบว่าเขาซื่อๆรอลุ้นอยู่
<laughs>
โอ้มึงครับอุปกรณ์
ข้าวกองถ่ายครับผมวันนี้มาทานข้าวที่กองถ่ายนะครับ
อันนี้ถ่ายอะไรกันครับเนี่ย
นี่ถ่าย เอ็ม วี ครับผม
จะมีเพลง
ตัวละครลับ
เออ
อืม
ใจประพร้อมเจ็บ
อืม
อืม
แวบแวบ
เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ยยัง
เอา อีพออีเมครับผม เอ็ม วี เพลงนี้
เพลงของใครครับ
เพลงพิเศษของบอสโจกับอ่าอาจารย์แดดผู้จัดการของน้องเบลนิพาดาครับผม
อ๋อ
อ่านะครับมาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันแล้วก็
แล้วก็จะบอกว่ามาสไตล์ใหม่ด้วยของบอส
เซอร์ไพรส์มากครับผมบอกเลย ครับผู้ใดท่านได้เห็นนะครับเซอร์ไพรส์มากสำหรับผลงานเพลงนี้
ครับ
อืมเพราะว่า ความแปลกใหม่คือหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่หมอลำ นะครับแล้วก็ เป็นเพลงในสไตล์ที่แบบว่า ทุกคน
เฮ้ยโย
อ่าทุกคนทุกคนคงคาดไม่ถึงแน่นอนว่าทำไมบอสถึงร้องร้องเพลงนี้ได้
ได้
ครับ
คงคาดว่าถึงครับผมว่าบอสจะมาร้องแนวนี้ครับ ครับ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรครับเนี่ย
เราเรามาเป็นอ่า
ผู้เบื้องหลังน่ารักน่ารัก
ครับ
ผู้เบื้องหลังน่ารักน่ารักโอ้ย พ่อบนห้องหอหนึ่ง
บ่พ่อครับตั้งใจจังได
เอาอีกไหมครับ
อยากได้อยู่ครับ
เอาจริงอะ
อยู่ดีครับ
เฮ้ยดีป่ะ
อืมมีบ่
มีเหรอเนาะ
มีบ่มีก็เอาเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวครับ
แล้วใบกะเพราไม่มีเลยเหรอ
ไม่ครับเน้นเน้นแต่หมู
เลอ
ใช่ครับ เบิ่งครับเดี๋ยวไปหา ผมสิไป เอาไม้เพิ่นอีกถุงเออห่อหนึ่ง เอาอีหลีบ่
อื เอาครับ มีบ่
มี
เอาแน่แน่แน่เอาแน่แน่นะ
สวัสดีฮะ
เดี๋ยวมาหา
เบือ
ขอให้คนเลี้ยงสร้างอยู่ครับ เพิ่นเบิ่นครับ นี่
วันนี้มา
อันนี้เป็น
ถ่ายทำ
ห่อข้าวของทางทีมงานเตรียมไว้
เอ็มวีเพลงใหม่
ครับผม มาแล้ว
ของบอสโจ
ปาดมีอีหลี
แม่นครับ
สวัสดีฮะ
ปาดเบิ่นสองเลยแล้ว
นี่ผู้เอครับ
ถ่ายทำเพลงใหม่ของบอสโจชื่อเพลง อีพออีแม่
อีพออีแม่
อีพออีเมียครับ
ลองฟังรอติดตามเลย
ครับ
ไอ้ว่าท่านเคยฟังนะครับบอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์มาก
ร้องคู่กับ
อาจารย์แดด
แล้วก็
คุณแม่ราตรี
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 ศรีวิไล โอ้โห
ตอนนี้กำลังเพื่อนกำลังถ่ายรูปอยู่แต่ว่าคุณเอมากินข้าวแป๊บนึง
มันจะเสียบคักเนาะ
ตอนนี้นะครับคุณตะวัน คุณตะวัน
อ๋อ ผู้เอเบิ้ลไหมครับ
ไม่เบิร์ด
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณครับตั้งคุณบนฮอที่สองเหรอ
อืม อร่อยอย่างแรงนะ
แสดงว่าเสียบด้วยนี่
เพลงแบบว่าแนวทางใหม่สวัสดีเจ้าป้าโอ๊ตสวัสดีเจ้า วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรเอ่ย วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรเอ่ยอ๋อ
อืม
อันนั้นคือทางในสตูครับเดี๋ยวซองบึง
นี่ไง
เป็นกำลังอัดอยู่
สวัสดีครับสวัสดีสิบห้าคนพี่เจมส์ ทรงพยุยค่ะ
อัดเป็นเสียบครับ
จ๋า ทำได้เลยครับ ให้ใครเอ่ย
บอส
บอสบอก ได้เลยฮะ
เอ๊ะคุณเอา เอาแล้วครับบัดนี้ ตามหน้าที่ครับ
เป็นหน้าแต่งหน้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพิ่งไปไหนเดี๋ยวมาแป๊บเดียว ไปซับหน้าก่อนให้ นักร้องก่อน
นี่
ทั้งซับทั้ง แต่งทั้งเตรียมอุปกรณ์ทั้งเตรียมทุกอย่างทั้ง ยกเว้นอย่างเดียว
ครับ
อะไรฮะ
ไม่ได้เป็นเมียเขา
อืม
โอ้ ย
นะจ๊ะ
โอ้ยอย่าพูดคำนี้ได้ไหม
ทำไม
ไม่ชอบ
อ๋อ รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว
นี่ครับ โอ้ ไฟคอตุ่ม อ๋อฮะกินต่อ โอ้เป็นตาแซ่บ คุณนะ สุดยอดเลย
แซ่บครับ แซ่บด้วยหิว
อืม
ทั้งแซ่บทั้งหิวครับ
ทั้งแซ่บทั้งหิว อ่าพี่หยิบมาเลยครับ
มาแล้ว
ครับมาแล้ว
พี่ใหญ่ของเรา
พี่เอกพี่เอก
พี่เอกสวัสดีฮะ พี่เอกบอสเย่เฮโยเฮโยไปแรปโย สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีสิบหกท่านถ่าย เอ็ม วี เมื่อกี้กำลังถ่ายกำลังเริ่มแล้ว แต่เดี๋ยวจะ ถ่ายไม่ได้ไงถ่ายให้ดูไม่ได้ไปดูในช่อง YouTube กูเอด้วยกัน
ครับ โอ้เห็นเพิ่นกินแล้วก็หิวเด้อบัดนี้
กินไปแล้วไม่ไง
เห็นพี่โทนกินเป็นเป็นตาแซ่บครับ
เอา
พี่โก้ว่าอะไรเลยโก้โก้
อืมใส่จักห่อซะบ่
คอมเมนต์ไม่เห็นว่าเมื่อกี้มันเลื่อนไปไหนเราไม่รู้
หิวใช่ไหม
พี่เอกน้องชายเจ้า
หิว
เป็นเฮโย
พี่เอกมาดูความแปลกใหม่เด้อ
อ้วนขึ้นไหมอ้วนขึ้นมากเลย
พี่เอกสวัสดีครับพี่เอก
คิดถึงจังคิดถึงเช่นกันฮะ
นี่ครับ ผมก็สิไปหากินคือเพิ่นแล้วล่ะบัดนี้ เริ่มหิวแล้ว เราไปเบิ่งก่อน อันนี้ก็คือบรรยากาศครับอยู่ในห้องสตู
ยังไม่ได้นอน ร้อนมาก
ที่เพิ่นกำลัง ถ่าย เอ็ม วี อยู่ จั่งใดก็ รอติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ